คุยผ่าโลกวันนี้พาไปดูทางตะวันตกเขาก็มีการระดมสมองกันนะคะ ว่าจะใช้วิธีไหนในการ sanction ทางเศรษฐกิจ หากรัสเซียมีการบุก ใช้วิธีไหนจะโดนมากที่สุด
อือฮึ
แล้วก็มีไอเดียดีๆจากทางด้านของรัฐมนตรีอังกฤษค่ะ
อือฮึ
พูดทำนองว่าจะจัดการกับการที่ลอนดอนเนี่ยเป็นเหมือนฮับของเงินสกปรก ก็จะเข้ามาพาไปที่จุดดวงใจตรงนี้เลย จะเป็นยังไงไปคุยกับอาจารย์สุดาทิพย์จารุจินดาอินทร์ค่ะ
อ่าเป็นคำประกาศของเอ่อ Liz Truss ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาบอกว่าไอ้ตรงนี้สงสัยจะได้ผลที่สุด
อืม
คุณไปขู่ว่าเขาจะตัดออกจาก SWIFT เงินตลาดดอลลาร์
อืมอืม
หรือว่าจะตัดพลังงานนี่ยิ่งไม่
อืม
work เลยอ่ะ
ไม่ work
เออคุณจะไปตัดพลังงานจากรัสเซียนี่ยิ่งแห้งตายกันไปเลยหนาวตายเลยที่ยุโรปโอ้รัสเซียกำลังได้เปรียบเรื่องพลังงานหน้าหนาวด้วยเขาถึงต้องทำถ้าเขาจะบุกเขาจะบุกตอนนี้คราวนี้ลิสทรัสเขาเสนออย่างนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะลอนดอนเนี่ยเป็นดวงใจของเหล่าโอลิการ์ชของรัสเซียมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่จริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
สองพันแปด ตอนที่เกิด
ค่ะ
Hamburger Crisis แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเอ่อเงินของรัสเซียเนี่ยก็เข้ามาลงทุนใน
คือพวกลงทุนแบบขาวดำขาวดำ
เงินสกปรกทั้งนั้นเลยเพราะ
เงินสกปรก
คือมันมาจากไหนฮะมันมาจากตอนที่เยลซินเขาเป็นประธานาธิบดีอ่ะเขาขายรัฐวิสาหกิจไอ้พวกบ่อน้ำมันนะฮะโรงกลั่นอะไรทั้งหลายเนี่ยของรัสเซียเนี่ยยูเรเนียมอะไรเยอะแยะเลยจนกระทั่งปูตินเขากลับมา
ค่ะ อ๋อ อืม
renationalize ก็คือการ
อืมเอากลับมา
แปรรูปย้อนสอนกลับมาเป็นเป็นของรัฐบาลนะฮะถอนกลับไอ้การแปรรูปอ่ะคราวนี้ก็โอลิการ์ชเนี่ยประมูลไอ้พวกนี้ได้เยอะเลยถึงได้มั่งคั่งไงฮะ
ของรัฐอืม อืมอืม
แล้วก็เอาเงินมาซื้อทีมฟุตบอลที่เราเห็นนะฮะแล้วก็เนี่ยตัวเลขจาก Transparency
อสังหาริมทรัพย์อืม
เอ่ออสังหาริมทรัพย์ Transparency International เขาบอกว่าแต่ละปีเนี่ยนะคะในถนนนี่เลยถนนเวสต์มินสเตอร์ตรงนี้นะคะมีอสังหาริมทรัพย์มากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นทองคำทั้งนั้นเลยนะคะในอังกฤษนะเป็นของรัสเซีย
อื้อฮือ คือเอาเงินเหมือนเอาเงินร้อนมา
ลงทุน ฟอกตรงนี้เลยซื้อโอ้โหแล้วก็ได้ผลตอบแทนดี
ซื้อ ฟอกที่นี่ ก็เหมือนนักการเมืองไทยที่ชอบไปซื้อ
โอ้โหใช่ที่อังกฤษแล้วก็ที่ปารีสที่อังกฤษเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ดีหน่อยนะแต่ปารีสมันยากใช่ไหมแต่ว่าก็ลงทุนกันเยอะ
บ้านที่อังกฤษไหมคะ? ค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตัวนี้มันให้ผลตอบแทนดีอสังหาริมทรัพย์ก็ขึ้นแต่คนอังกฤษก็น่าซีดว่าโอ๊ยทำไมราคามันขึ้นไปซื้อกันไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
แพงอืม อืม อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศก็เลยมาขู่บอกว่านี่นะเราอาจจะประกาศยึดทรัพย์เลยนะฮะเพราะเงินมันไหลมาก
อืม อืม
แล้วแม้แต่โรงเรียน private อะโรงเรียนเอกชนนะนะฮะ
อืม อืม
ก็ไอ้พวกรัสเซียก็ส่งลูกมาเรียนนะทำให้ค่าเล่าเรียนแพงเพราะพวกนี้เขาเงินเขาหามาได้ง่ายอะนะ
อืม แพง อืม ๆ เงินร้อนอืม
หลายสิ่งแล้วก็ชอบมาช้อปปิ้งมากเลยที่แฮร์รอดแล้วก็อยู่โรงแรมหรู
อืม ๆ Harrods เออ
โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างซื้อทีมนู่นทีมนี้ฟุตบอลอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะเธอขู่เลยเธอบอกว่าเนี่ยนะ ง่ายมากเลย ก็จะปิดแล้วก็เข้าไปยึดทรัพย์ได้เข้าไปตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาจะตั้ง
อ๋อ เออ
list ขึ้นมาเป็น black list ของคนที่อยู่รอบตัวปูตินรวมทั้งปูตินด้วยเขาจะมีเพื่อนเขาเป็นนักบัลเล่ต์อะไรเนี่ยเอาเงินออกมาเนี่ยนะคะลงทุน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเธอบอกว่ามันน่าจะได้ผลและตรงมากเลย เพราะว่าที่นี่คือแหล่งลงทุนของเงินโอลิการ์ชของรัสเซียเพราะฉะนั้นเธอบอกเนี่ยตัวเนี้ยมันจะขู่ได้ผล <chuckles> เพราะว่ามันข้ามมาตลอดเวลาเลยนะคะ
อื้อฮืออืม อื้อฮือ คือตีไปที่หัวใจเลย เหมือนกับว่าสมมุติว่า
อืม
มีใครสักคนหนึ่งเอาทรัพย์ไปซุกไว้ตรงไหน
อืม
ก็ตามไปยึดทรัพย์ที่ซุกตรงนั้นเออย้อนเกร็ดเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ไบเดนขู่บอกว่าจะ เอ่อ จะปิดตลาดดอลลาร์ จะปิดตลาดพลังงาน ถึงดอลลาร์เนี่ยนะคะ จีนก็อยู่หลังอิงเลยค่ะเขาลงทุนร่วมกับรัสเซียทั้ง
อืม
เอ ไอ ไอ บี ไอ้แบงก์อะไรทั้งหลายนะคะ
อือ ๆ อืม
บริกส์ Bank เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็
อืม ก็ไม่ใช้ดอลลาร์ก็ได้
เออ ใช่ แต่ไอ้เงินลงทุนที่ทำมาแล้วเยอะ แล้วได้ผลตอบแทนและหรูหรา
อืม อืม
ลอนดอน
อืม
พวกนี้ชอบมากค่ะ
อืม ทีนี้พอเสนอมาอย่างงี้ เดี๋ยวต้องดูว่าท่าทีจะเป็นยังไงต่อนะคะแล้วถ้าเกิดสมมุติมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
อาได้ผล อะฮะ
จะทำได้จริงหรือเปล่า?
เออ จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ากองทัพของ อ่า ทนายความที่อังกฤษเนี่ยทำงานให้กับไอ้พวก โอลิการ์ช รัสเซียเนี่ยเต็มเลยที่ผ่านมาเนี่ย
เออเออ
หาที่ไปลงทุน นักการเงิน แล้วก็พวกสำนักทนายความไงคะเขาก็จะเป็นคนจัดการทั้งหลายเนี่ย
เออๆ
พวกนี้จะยอมไหมรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษก็ออกมาขู่แบบเนี้ย
อืม ค่ะ
เขาบอกได้ผลมาก รัสเซียจะกลัวเรื่องนี้
ค่ะ